สวัสดีค่ะ บรรยากาศยามเที่ยงนะคะแม่ดาก็หิวข้าวแล้วนะคะ ก็เลยว่าจะมาหาเก็บผักไปแกงนะคะ ก็จะมาหาเก็บผักไปแกงเนาะฝนตกนะคะหญ้าก็เขียวขจีนะคะชาวบ้านก็มาเลี้ยงวัวนะคะโอ้หญ้างามมากเลยนะ นี่แม่ดาจะเก็บยอดบวบนะคะ เอาไปแกงนะคะนี่แกงยอดบวบ แกงใส่ผักสะอม ถ้ามีเห็ดก็ดีนะ แม่ค้าขายเห็ดไม่มาเลยเนาะ หาเก็บยอดผักยอดหญ้านี่แหละค่ะไปแกง แกงใส่ผักสะอมนะคะ โอ้ยหญ้า เขียวงามคักเนาะ หญ้าเขียวงามคัก แมน งัวอยู่ทางกินหญ้าละบัดนี้ เอาเห็ดอันนั้นคือบ่ขึ้นเนาะ เห็ดอีหยังก็เห็ดกอหญ้าน่ะนะ เห็ดกอหญ้ามันคือบ่ขึ้น
บ่มีเนาหรอมา
บ่
มีหน้าเนาหรอมา
มันต้องเฮาไถหุดหน้าพุ่นเนาะ โอ้ย ฟังเสียง เครื่องตัดหญ้า ปูดปูดปูดใส่ผู้หญ้าอ่อนๆ ดอกคอสมอสก็ยังมีดอกอยู่ตัวนี้ อุ้ยเป็นแต่แซ่บแท้ หวานบ่ อุ้ยย่างอ่อนๆ ตาฮักเนาะ ให้มันกินโลดฟังนั่นกะ บ่มี เก็บยอดบวบก่อนนะ กินหญ้าไปเลย เออก็เราไปแกง แกงใส่ดอกซื้อ เก็บยอดบวบเด้อ เยอะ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 มันก็เฮ็ดหยังบ่
ว่าให้ ไปดักกันเด้อ คนไปหน้าไปดัก
อืม เออแปลกหน้าเนาะบ่เป็นเจ้าของเนาะ ไปเก็บยอดมักบวบก่อน ว่ามันมักแกงเสื้อน้ำปลาแดะ อันได้เฮ็ดอันเขาเรียกว่าได้เฮ็ดค่อนทังเนาะ เฮ็ดค่อนทังเฮ็ดก่อหญ้าน่ะนะ
ก่อหญ้าเฮ็ดแค่ที่ผ้านี่แหละ
แม่นเฮ็ดแท้เฮ็ดผ้านี่ละ แกงแซ่บ
เป็นมกใส่กันเนาะ
แกงสดน้ำเสื้อของเน่าน้ำ สิเด้อป้าเห็ดเพาะน่ะตา อ๋อ มันออกลาลาพุ่นน่ะตา ตอนหัวปีมันยังมีออก มันออกตอนลาลาพุ่น โอ้ย เจอแล้วเห็ดกอหญ้า โอ้ย แต่ว่ามันเฒ่าแล้วเด้อตา เอ้ย ไม่ได้มาเก็บตั้งแต่เมื่อวานนี้นี่ เห็ดแทดเห็ดทา อุ้ย นี่ไง นี่ไง โอ้ย ปู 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 มาเก็บเห็ดปู เออ เอา นี่ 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 เห็ดกอหญ้า แล้วก็เก็บไปแกง ใส่ผัก นี่ โอ้ย ตอนที่ทำสวนกุหลาบนะ อุ้ย ออกหลายหลาย มีแต่ดอกใหญ่ๆ มีแต่ดอกเยอะๆ ก็ว่าอยู่ว่าเห็ดแทดเห็ดทาทำไมมันไม่ขึ้น ดูดีๆ แล้วมันก็ขึ้นอยู่ นี่ อุ้ย นี่ ดอกใหญ่ ดอกเยอะๆ ดูยอดบวบนะ ได้น้ำฝนแล้ว อุ้ย ยอดงามขนาดเลย เราก็เก็บยอดบวบแล้วก็เห็ด เห็ดกอหญ้าเนาะ ไปแกง ได้แล้วนี่ กับข้าวมื้อเที่ยง ซดน้ำร้อนๆ ยอดใหญ่ๆ ยอดบวบใหญ่ๆ นี่ โห ยอดงามคัก แกงใส่หน่อไม้เนาะ เราก็หาเก็บไปเรื่อยๆ นะคะ เห็ด นี่ กำลังงามอยู่เลย กำลังตุ้มๆ อยู่เลย ถ้าเป็นบ้านแม่ดานะ เห็ดอะไรนะ เห็ดเดือน เห็ดดาว เห็ดค่อนทั่ง เห็ดค่อนทั่ง เห็ดค่อนตี เก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็ได้แกง นี่ตรงนี้ออกเยอะเลย หาไปหามา โอ้ย ออกเยอะเลย นี่กำลังตูมๆ อยู่เลย แดดแดดนี่แหละ มาเก็บชะอมบ้านเสือนะคะ ขอผักชะอมหน่อยเด้อ แกงสุกแล้วนะคะ ปุ๊ผัดข้าวผัด แม่ดาก็แกงเห็ดใส่บวบ ใส่ดอกฟักทอง แล้วก็ตำขนมจีนนะคะ นึ่งผัก อุ้ย ผลไม้ มาค่ะ เขากินแกงเห็ดละโงก เขาก็กินแกงเห็ด เห็ดอะไรนะเห็ดกอหญ้า ซดน้ำโคโค่แบบนี้
สวัสดีค่ะ อยู่กับปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ ตุ้มโฮมคนเฝ้านา
อุ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
มีเมนูอะไรบ้าง ข้าวผัด ตำซั่ว แกงผัก
ลงไปเลย
ขยับมาทางนี้ แม่ไปนั่งตรงนั้น เออ
เยี่ยมเลย
อัดแล้วอัดแล้ว
อันนี้เหมือนกันนะ กลางกลาง
แต่ที่จริงเราอันนี้เราน่าจะเอาออกนะ
อืม ต้นน้ำโคโค่พี่น้อง แกงเห็ดมันแซ่บดี
เรื่องของเขาไม่ใช่งานของเรา เขาเป็นช่างเขาทำแบบ ใส่ผงนัวหรือเปล่า
ใช่
ใส่ทุกอย่างแล้วเหรอ
ทุกอย่างแล้วลองกินดูสิ มั่นใจอร่อยแน่นอน
อร่อย
อร่อยมินทำยังไง
อันนี้เราซดให้ดู
อร่อย
อ้าว น้ำอยู่
ตำซั่วตำถั่ว
ลองเบิ้งลองเบิ้งดู
ใส่เลย
อืม
โอ้ย
ผักอร่อยมาก
เก็บผักเก็บหญ้า
มันนัวที่เขาผัดทุกอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ก็ได้กินอย่างเงี้ยมันจาก15 วัน
เนาะ แบบนี้แหละอร่อย ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ไม่ มันจะขึ้นอะไรอ่ะ ต่อมาพวกอีโดยเลยนะ